สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปบันดงคลิปนี้เราจะมา เปิดไพ่ ส่องความคิดความรู้สึก ของคนรักของคุณนะอาจจะเป็นคนรักเก่าคนคุยเก่า ความสัมพันธ์เก่าๆแฟนเก่าสามีเก่านะคะ ก่อนที่เขาจะไปเลือกอีกคนหนึ่งและหลังจากที่เขาเลือกแล้วเป็นอย่างไรนะคะ ขอ ลัคนาราศีนะคะพลังงานที่โดดเด่นเป็นกลุ่มชาว ราศีเอิร์ธธาตุดินพฤษภกรกร สารคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ ลิบาราศีตุลธาตุลม เนปจูนธาตุดินพฤษภกรกร วีนัสราศีพฤษภราศีตุล แอริสราศีเมษธาตุไฟ จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัสแคนเซอร์ ราศีกรกฎธาตุน้ำตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขา มีสิบหก ยี่สิบหก หนึ่ง สิบสาม เจ็ด สิบแปด สี่ แล้วก็ยี่สิบเอ็ดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ขอดูความคิดความรู้สึกของเขานะตอนนี้เวลานี้ เขาคิดถึงคุณ นึกถึงคุณอยู่หรือเปล่านะคะคนที่ ทิ้งคุณไป ไปเลือกใครอีกคน คนที่ทิ้งคุณไปไปเลือกใครอีกคน เขายัง รักและคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่า มีพลังงานของการส่อง มีพลังงานของหกถ้วยนะคะความคิดถึง เรื่องราวเก่าๆเหตุการณ์เก่าๆก่อนที่เขา จะทิ้งคุณไปนะคะ เขา เหมือนพยายามที่จะเก็บอาการเก็บความรู้สึกเก็บความคิดถึงที่เขามีต่อคุณไว้ในใจอะ แล้วก็พยายามจะ move on พยายามที่จะลืมคุณ พยายามที่จะจบความรู้สึก ความคาดหวัง จากคุณ ภายนอกเขาอาจจะเหมือนกับว่าใช้ชีวิตที่มันปกติ แต่ภายในจิตใจของเขาคือ มันบอกใครไม่ได้ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณคืออยากจะกลับมา คืออยากจะทิ้งความสัมพันธ์นั้นกลับมาหาคุณ แล้วมาเริ่มต้นกันใหม่ แต่มันทำไม่ได้ เพราะว่า เขาได้ ไปเลือกความสัมพันธ์นั้นแล้ว ชีวิตเขาเปลี่ยนไปแล้ว มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว มันไม่สามารถที่จะกลับมาประติดประต่อ หรือว่า จะขอโทษหรือว่าทำอะไรที่มันทำให้คุณให้อภัยเขาก็ไม่ได้อีกแล้ว นี่คือสิ่งที่เขาคิดเขารู้สึกว่ามัน คิดถึงคุณก็แค่นั้น นึกถึงคุณ ก็แค่นั้น ใจเขานั้นคือแบบ ได้ตัดสินใจที่จะ move on ไปจากคุณ แต่ในความรู้สึกน่าจะเป็นความรู้สึกผิดความรู้สึกเสียใจ มากๆที่จบกับคุณ โดยที่แบบ แปดดาบเนี่ยมันไม่มีทางเลือก มันไม่มีทางออกอื่นอื่นใดแล้ว มันได้แต่มองไปที่อนาคตข้างหน้าอย่างเดียวแล้วเลือกแล้ว ต้องไปต่อแล้ว หันกลับมาหาคุณไม่ได้อีกแล้วนี่คือความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ มันเป็นความ ทุกข์ใจทรมานใจมาก อยากจะทำอะไรมันมากกว่านี้แต่ทำไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนที่เขา จะไปเลือกอีกความสัมพันธ์หนึ่งเขาคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะเราจะแบ่งไพ่สำหรับนี้ ออกเป็นสองความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกก่อนกับความรู้สึกหลัง ความรู้สึกก่อนนะคะก่อนที่เขาจะ ไปเลือกอีกความสัมพันธ์หนึ่งอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะของแม่หมอ เรามาดูกัน ก่อนที่เขาจะไปเลือกอีกความสัมพันธ์หนึ่งเขาคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาก็คิดว่าคุณเนี่ยเป็นครอบครัวของเขา เขามีความผูกพัน กับคุณมากๆนะคะบางคนท่านถึงขนาดที่แบบมีลูกด้วยกันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผูกพันกันคือเขารักอะนะ The Devil คือทั้งรักทั้งเป็นครอบครัวทั้งมีความที่แบบผูกพันกันนะคะสายใยเชื่อมโยงกัน แต่เมื่อความสัมพันธ์ มันต้องแตกแยกแตกร้าวมีปัญหาทะเลาะกัน ในใจของเขาเนี่ยทุกข์ทรมานเสียอกเสียใจมาก ทุกข์จนไม่สามารถที่จะหาทางออกได้อะ คือมันไม่มีทางที่จะแบบแก้ไขได้แล้ว มันไม่มีทางออกแล้วนอกจากทางเดียวเท่านั้น ที่ตัวของเขาเนี่ยจะเลือก ความสุขให้กับเขา แล้วเลือก โยนความทุกข์ไว้ที่คุณ คือเหมือนเขาต้องไปแล้วทิ้งให้คุณ รับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างคนเดียวบางคนท่านคือมีลูกด้วยกันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องแบกรับนะเป็นภาระ แต่เขาเลือกที่จะทิ้งคุณไป แต่ในใจของเขาเนี่ยคือ ยังมีความหวังว่าจะย้อนกลับมา ถ้าหากเขาไป ไปแล้วรู้สึกว่า ไปไม่รอดอะนะกับคนที่เขาเลือกกับความสัมพันธ์ที่เขาเลือกแล้วเขาจะคิดอยากจะกลับมา เมื่อเขาตัดสินใจที่แบบ เหมือนกับว่า ก่อนที่เขาจะไปเลือกความสัมพันธ์นั้น เขาคิดทบทวนคิดแล้วคิดอีก มีความรู้สึกไม่อยากจะทำแบบนั้นอะ ไม่อยากจะเลิกกับคุณ ไม่อยากจะจบกับคุณแต่มันคือแบบมันมีแต่ความทุกข์มันมีมีแต่ปัญหาคืออยู่ไปก็เหมือนกับว่าประคับประคองกันไปเหมือน เหมือนพายเรือไปด้วยกันอะ เรือจะล่มแหละไม่ล่มแหละเหมือนมีน้ำ กระเพื่อมเข้ามาอยู่ในเรือแล้วเรือจะจม นี่คือสิ่งที่เขาคิด จึงทำให้เขาเหมือนกับว่ามีความรู้สึก คือทุกข์ทรมานใจมาก ก่อนที่เขาจะไปจากคุณ ตัวของเขา เหมือนจะต้องดูแลทุกสิ่งทุกอย่างรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่าง เขามองว่า ถ้าหากเขา ไปทำ ภารกิจอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นในเรื่องของ การที่ตัวของเขา ตัดความรับผิดชอบจากคุณ จบกับคุณ แล้วก็ไปเริ่มต้น ชีวิตใหม่เริ่มสร้างใหม่ สร้างอนาคตใหม่ ตัวของเขาน่าจะ รอดณช่วงเวลานั้นคุณกับเขาอาจจะมีในเรื่องของปัญหาการเงินหรือว่าความรับผิดชอบ เขาอาจจะมี ในเรื่องของค่าใช้จ่าย ที่เขาอาจจะไม่บอกคุณ มีภาระหน้าที่ที่เขาจะต้องรับผิดชอบ เหมือนสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเขาเนี่ย เขารู้อยู่แก่ใจว่าไม่ควรที่จะให้คุณรับรู้ ภาระตรงนั้น เขาอาจจะไปสร้างหนี้สร้างสิน หรือว่าสร้างอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่มันเหมือนกับ บอกบอกให้คุณฟังไม่ได้ และเขาต้องไปรับผิดชอบคนเดียว เขาคิดว่าคุณน่าที่จะอยู่ได้ เขาคิดว่าคุณน่าที่จะดูแล ตัวของคุณแล้วก็ถ้าแบบมีลูกด้วยกันก็ดูแลลูกได้ ยิ่งถ้าแบบอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อน อาจจะยิ่งพากัน จมดิ่ง เขาก็เลยคิด ที่จะจบความสัมพันธ์กับคุณ แล้วตัวของเขา ก็ทิ้งคุณไป ไปเลือกสิ่งใหม่ไปเลือกคนใหม่ การที่เขาไปเลือกคนใหม่เนี่ย คนคนนี้ น่าที่จะมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้เขา มีความหวัง กับการมีรายได้กับการมีเงิน กับการมีความมั่นคงในชีวิต เหมือนเขาคิดว่าคนคนนี้คนใหม่เนี่ย มีอาชีพการงาน มีเงิน ดูมีเป้าหมายกว่าคุณ ดูมีสิ่งที่เหมือนกับว่าเขาพึ่งพาอาศัยได้ อย่างเช่นในเรื่องของรายได้ เขาอาจจะมีค่าใช้จ่ายบางอย่าง ที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวของเขาเนี่ยน่าที่จะมีในเรื่องของ การปกปิด อะไรบางสิ่งบางอย่าง และ เขาจึงคิดที่จะไปเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ดีกว่า คนใหม่น่าที่จะให้ความหวังเขามากกว่าเขามองว่าคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ย เป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าคนที่อาจจะเคยแต่งงานมีครอบครัวและมีเงินมีทอง มีในเรื่องของรายได้มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ มีความรับผิดชอบมากกว่าคุณ และผู้หญิงผู้ชายคนนี้ดูมีเสน่ห์มาก และทำให้เขารู้สึกเหมือน สามารถที่จะลืมคุณได้ สามารถที่จะทิ้งคุณไป เลือกได้เลือกคนนี้ได้ แม้ความรักตรงเนี้ย ที่เขามีต่อคนใหม่เนี่ย มันยังไม่สามารถที่จะ ชัดเจนให้กับเขาได้แต่เขารู้สึกว่าคนคนนี้คือความหวังของเขาเลยแหละ กับการที่จะมาช่วยเหลือเขาในเรื่องของ เติมเต็มความสุขให้กับเขา การกินการอยู่ หรือว่านะคะการทำให้เขาเหมือนกับเรียกว่า มีเป้าหมายในชีวิต มีอนาคตที่ดี เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยแล้วก็ พยายามต่อสู้มาคนเดียวมาตลอดอ่ะคุณอาจจะเหมือนกับว่าอาจจะไม่มีรายได้มากพอ หรือว่าการที่เขามีลูกกับคุณ มันคือปัญหามันคือภาระ ซึ่งตัวของเขาเนี่ยคิดว่าถ้าหากเขาไปจากคุณแล้ว ชีวิตของเขาจะได้ไม่ต้องแบกรับภาระเพียงคนเดียว เขาก็เลยตัดสินใจ ที่จะไปหาคนนี้ ไปแต่งงาน ไปสร้างความมั่นคงกับคนคนนี้ แล้วก็หวังว่า ชีวิตครอบครัวของเขาจะสมบูรณ์แบบ มากกว่าการอยู่กับคุณ นี่คือสิ่งที่เขาคิด ไม่รู้ว่าผู้หญิงผู้ชายคนนี้คือแบบโปรยเสน่ห์หวานเสน่ห์ หรือว่าทำให้เขามองว่า เออมีอาชีพการงานมีเงินมีรายได้มีความสำเร็จ ที่ดูแบบ ดูมั่นคงกว่าคุณอ่ะ ก็เลยทำให้เขาไปเลือกคนคนนี้นะคะ และ หลังจากที่เขา เลือกคนคนนั้นแล้วความสัมพันธ์นั้นแล้วชีวิตเขาเป็นอย่างไรมาดูกัน ความคิดความรู้สึกของเขาหลังจากที่เขาเลือกความสัมพันธ์นั้นแล้ว เขาคิดว่าเขาเลือก ความรักครั้งนี้ถูกต้องแล้ว เขาตัดสินใจ ละทิ้งความสัมพันธ์ ที่มีคุณ และมีอีกความสัมพันธ์หนึ่งอะคือแบบตัดสินใจมาเลือกคนนี้ เลือกที่จะใช้ชีวิตคู่อยู่กับคนนี้ไปก่อนนะคะอยู่กับความสัมพันธ์ใหม่ไปก่อน แล้วก็มองถึงเป้าหมายในชีวิต คนคนนี้ก็ช่วยเขาทำมาหากิน สร้างรายได้ แต่ในใจของเขาเนี่ยช่วงที่ไปอยู่ กับคนใหม่ความสัมพันธ์ใหม่เขาก็มีความเป็นห่วงเป็นใยคุณ คิดถึงคุณอยู่ แต่เขาก็ได้รับการดูแลเอาใจใส่ จากคนรักใหม่ของเขา คนคนนี้ พูดจาหวานล้อม ทำให้เขาเชื่อมั่น ในสิ่งที่เขาเลือก ทำให้เขาเชื่อมั่นว่าการที่มาอยู่กับคนใหม่คนนี้ เธอไม่ต้องกลัวนะ อนาคตของเธออนาคตของเรา จะต้องไปได้ดีจะต้องมีความสุขจะต้องมั่นคง ทำให้เขาตัดสินใจ เด็ดขาด โดยที่ไม่ลังเลเลย เลือกความสัมพันธ์ใหม่เลือกต้นเลือกต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ เขาตัดสินใจที่จะจดทะเบียนสมรส แต่งงานใช้ชีวิตคู่อย่างถูกต้อง เป็นครอบครัวกับคนใหม่ แต่ ในใจของเขา ยังมีในเรื่องของการที่ ติดกินติดเที่ยวติดดื่ม หรือว่า ยังมีความที่ อยากจะหันกลับมาดูแลคุณอยู่เหมือนเป็นห่วงคุณ ไปอยู่กับความสัมพันธ์ใหม่แม้จะเป็นครอบครัว แต่เขาก็ยังมีความห่วงใยคุณ หลงเหลืออยู่บ้าง เหมือนอยากจะมาส่องอยากจะมาดู อยากจะมาตามดูชีวิตของคุณ คนใหม่ที่เขาเลือกเนี่ย พยายามที่จะเอาอกเอาใจเขา ดูแลเขาทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เขาลืมเรื่องราวความทุกข์ระหว่างคุณกับเขา พูดถึงเป้าหมาย พูดถึงอนาคต พูดถึงความฝัน พูดถึงสิ่งที่เขาอยากได้ ความสำเร็จที่เขาจะได้รับ ถ้าหากเขาตัดสินใจ อยู่กับคนใหม่ ผู้หญิงผู้ชายคนนี้ เหมือนพูดถึงเป้าหมาย ทำให้เขาเหมือนกับ เหมือนได้รับความอบอุ่นน่ะ เหมือนได้รับการเอาอกเอาใจประคบประหงม เยียวยาความรู้สึก คือทำดีกับคนของคุณทุกอย่างเลย เขาเนี่ยเหมือน เหมือนเป็นคนที่เหมือนกับว่า ชีวิตผิดพลาดล้มเหลว ในความรัก หรือว่าเขาขาดความอบอุ่น เขาเหนื่อยกับการที่จะต้องเหมือนกับ อยากจะมีรถ อยากจะมีบ้าน อยากจะมีทรัพย์สินเงินทอง แต่ พอเขาไปอยู่กับคนใหม่ เขารู้สึกว่าคนใหม่จะช่วยเหลือเขา ช่วยให้เขามีทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างที่เขาต้องการได้อย่างรวดเร็ว และชีวิตเขากับคนที่เขาเลือก หลังจากที่เลือกกันแล้ว ชีวิตของเขาดูประสบความสำเร็จ ดูมีความสุข ดูเหมือนกับว่า เอ่อ ได้เกิดใหม่ หรือว่าเหมือนมีชื่อเสียง หรือว่าได้รับการยอมรับจากผู้คน คนใหม่ที่เขาเลือกเนี่ย เหมือนมาเติมเต็มความสุขให้กับเขาทุกอย่าง แต่สิ่งที่เขากลัวก็คือการที่เขามาเลือกคนใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่ เขาก็ยังมีความรู้สึกละอายใจ เขาก็ยังมีความรู้สึกไม่กล้าพอที่จะใช้ชีวิตที่มีความสุข เต็มที่กับคนใหม่ เหมือนเขาคิดว่าการที่เขาเลือกคนใหม่ ที่มอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขา ดูแลเขาเป็นอย่างดี เหมือนแม่ดูแลลูกอ่ะ เขากลับมีความรู้สึกว่า เขาเห็นแก่ตัว เขารักความสบาย เขาทิ้งคุณไป เขาทิ้งภาระหน้าที่ของเขา ในใจลึกๆของเขาเนี่ยคือ เขาอาจจะไม่ได้มีความรัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับคนใหม่นะ เขารู้สึกผิดที่เขาไม่ได้ทำหน้าที่ ถ้าหากเขามีลูก กับคุณ เขารู้สึกผิดที่เขาไม่ได้ทำหน้าที่เป็นพ่อที่ดีเป็นแม่ที่ดี ให้กับครอบครัว แต่เขา รู้สึกผิดมากๆที่ไปเลือก ชีวิตที่มันสุขสบาย แต่ท้ายที่สุดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน ชีวิตของเขา กับคนที่เขาเลือกเป็นยังไง ปัจจุบันนี้ ชีวิตของเขากับคนที่เขาเลือกเป็นยังไง เขาไม่ได้อยู่เพราะว่าความรัก เขาอยู่เพราะว่าเขา เห็นว่าผู้หญิงผู้ชายคนนั้นน่ะ ดูแลเอาอกเอาใจเขาทุกอย่าง ปฏิบัติเขาทุกอย่าง ชีวิตของเขา ผู้หญิงผู้ชายคนนั้นก็ยังเอาอกเอาใจเขา ดีทุกอย่าง เหมือนวันแรก เหมือนวันแรกที่ได้เจอกับเขา มอบความรัก ดูแลทุกอย่าง ปนเปื้อทุกอย่าง รักเขามาก แล้วก็ บางครั้งก็ดุ บางครั้งก็บอกเขา เหมือนพยายามจะเคี่ยวเข็นหรือว่าบอกเขาอะ ว่า จะดูแลเขาเป็นอย่างดี จะไม่ยอมให้ ชีวิตครอบครัวพังเด็ดขาด นี่คือความรักของคนใหม่ที่เขาเลือก จะพยายามที่จะ ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ชีวิตครอบครัว ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ผู้หญิง ผู้หญิงผู้ชายคนนี้ จะพยายามที่จะปกป้อง เหมือนตัวของเขาเนี่ยคือแบบ รู้สึกตัวเองว่ารู้สึกผิด รู้สึกว่าไม่ได้รับผิดชอบอะไรเลย รู้สึกว่าไม่ได้รัก รู้สึกว่าไม่ได้มีความสุข แล้วก็พร้อมที่จะพังทลาย ความสัมพันธ์ที่เขาเลือก ยิ่งเขาได้รับความรักจากผู้หญิงผู้ชายคนนี้มากเท่าไหร่ ยิ่งทำให้คนของคุณเนี่ย คิดถึงคุณมากเท่านั้น ผู้หญิงคนนี้ ผู้ชายคนนี้แม้จะทำดีกับเขาแค่ไหนก็ตาม แต่คนของคุณ ก็ไม่เคย รักเขาแบบเต็มหัวใจเลย แต่จำใจที่จะต้องอยู่ แล้วก็รอวันที่เหมือนกับ ความรักพังแตกสลาย อยู่ไม่ได้ เหมือนคนของคุณอ่ะ คิดหาเวลาหาโอกาสกลับมาหาคุณ แต่ถูกผู้หญิงผู้ชายคนนี้ดึงรั้งไว้ ให้อยู่ต่อ นี่คือชีวิตรักกับคนที่เขาเลือก กับความสัมพันธ์ที่เขาเลือก และความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ ฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ